พี่ซีก็ถามเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
ครับ
กับเรื่องที่เอารูปเราไปอยู่ในซีรีส์เรื่องหนึ่งจนหลายคนก็รู้สึกว่าเกิดดราม่ากันว่ามันไม่เหมาะสมตรงนี้เห็นว่าเราไปคอมเมนต์พี่ออฟด้วยตรงนี้เรารู้สึกยังไงบ้างที่แบบที่เป็นรูปเราคู่กัน
อืม จริงๆก็ไม่ได้คิดมากขนาดนั้นครับเพราะว่าคิดว่าจะเป็นเอ่อเรื่องที่สื่อสารกันอ่าฝั่งเรากับฝั่งนู้นไม่เอ่อสื่อสารกันไม่ได้แบบไม่ใช่ครับไม่ค่อย
ละเอียด
ใช่ไม่ละเอียด
ละเอียด ไม่ไม่ครบถ้วนดีกว่าครับใช่แต่ว่าทางทางฝ่ายนู้นก็มีทักมาเอ่อขอโทษผมเหมือนกันครับที่แบบว่า สื่อสารไม่ครบถ้วนแล้วก็ทำให้เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นแต่จริงๆผมก็ไม่ได้คิดมากอะไรครับใช่ไม่ได้คิดมากเท่านั้นไม่ได้คิดมากอะไรขนาดนั้น
ใช่เพราะว่าทางทีมของเขาเราก็รู้จักกันอยู่แล้วครับผมก็ตอนนี้ก็คุยกันจบแล้วโอเคแล้วครับผมโอ้ยอันนี้ต้องแบบขอบคุณแฟนๆมากที่แบบเป็นห่วงพวกเราครับผมใช่ครับผมก็
อืม อืม
น่ารักเป็นแบบเป็นห่วงแบบความรู้สึกกระทบจิตใจเราอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้เราโอเคทั้งสองโอเคครับผมก็คุยเคลียร์กันแบบเรียบร้อยแล้วครับ
มันเป็นไงบ้างพี่สี่คือเวลามาทำแฟนมีตเงี้ยมันต้องเตรียมอะไรใหม่ๆมาเพื่อที่จะให้แฟนๆรู้สึกว่า เขามีความสุขว่ามันเครียดมาสำหรับเราที่ต้องคิดนะ
ไม่เครียดไม่เครียดครับผมเรารู้สึกว่าการได้มีเหมือนแบบเป็น
อืม
mini fan meeting ใช่ไหมมันก็เหมือนแบบว่าได้ฝึก skill ในตัวเราเหมือนกันนะฮะอาจจะแบบไม่เยอะมากเหมือนเท่าคอนเสิร์ตแต่ก็รู้สึกว่า enjoy แล้วก็สนุกเหมือนเป็นการแบบขอบคุณแฟนๆด้วยที่สนับสนุนทางแบรนด์แล้วก็ทางซี-นุนิวด้วยครับผม
อืม
แล้วก็มาแบบว่าจัดงานเจอแฟนแบบมี inter fan มาด้วยอะไรเงี้ยรู้สึกแบบ happy ครับผม
อืม
อืมอ่ะอย่าง
ผมก็ไม่ไม่ได้เครียดขนาดนั้นครับอืมแต่ถ้า สมมุติว่าเป็นแบบ โชว์เยอะมากๆจริงๆอาจจะออกแนว่กดดันกดดันตัวเองซะมากกว่าครับแต่ว่าวันนี้ไม่เครียดครับ
ใช
อืม
วันนี้มีแฮปความสุข happy
อืมอันนี้ก็คือเน้นเล่นมากกว่าโชว์ เน้นเน้นจอย
<laughs> Enjoy ครับ
จริงๆส่วนใหญ่ก็ทุกงานน่าจะเป็นงั้น
เน้นจอยครับจอยจอยไปก่อน <laughs> อยากจอยกับแฟนๆครับ
อืมรู้สึกไงบ้างว่าผ่านมานานแต่แฟนคลับก็ยังมาแบบว่าทำให้โซเอาได้ตลอดเวลา
อืมก็ดีใจทุกครั้งเลยครับที่แบบแฟนๆอยากมาหาพวกเราด้วยอยากมาดูแบบอยากมาดูโชว์พวกเราแล้วก็อยากมาเล่นกิจกรรมด้วยกันด้วยอย่างวันนี้ก็มี inter fan แฟนๆชาวจีนมาแบบมาหาเยอะมากๆเลยเมื่อกี้ก็ถ่ายรูปกันไปข้างบนเวทีเรียบร้อยแล้วครับก็แต่ละคนก็คือน่ารักมากๆทุกคนก็คอย support พวกเราตั้งแต่แบบ เมื่อก่อนบางคนอย่างเงี้ยครับตั้งแต่ตอนที่ประเทศมีเริ่มเอ่อมาตรการเริ่มผ่อนคลายขึ้น แต่ละคนก็บอกว่าเนี่ยตามเรามาปีนึงแล้วนะแต่ว่ายังไม่เคยได้เจอเลยเพิ่งจะได้มาเจอเราแบบไม่นานมานี้ก็รู้สึกว่าแบบโห ทั้งๆที่เขาไม่เคยเจอเราเลยแต่ว่าเขายัง support พวกเรามาเรื่อยๆหนึ่ง่ปีอย่างเงี้ยครับก็ดีใจมากๆเลยเป็นแฟน
<laughs> ใช
อืมพอ
ชาวไทยก็ด้วยครับ
พอเขามาเจอเราเราเขารู้สึกไงถามเขาไหมว่าเป็นเหมือนที่อย่างที่เขาคาดคิดได้ไหม
ยังยังไม่
<laughs> อันนี้คือดีไม่ดีฮะ
ยังยังยังไม่เคยถามครับ
<laughs> เออน่าน่าถามเหมือนกันฮะ
อุ้ยแต่ถ้าถามแล้วทุกคนบอกว่า
เฮ้ยแต่เฮียเคยคิดนะว่าเป็นไงครับตัวจริงแต่ก็แบบอยู่ในใจไง
แล้วถ้าเขาบอกว่าไม่เห็นเหมือนในรูปเลย <laughs> จะทำไง
มาตามมาตามข้อหนึ่งซี-นุนิวไม่เห็นเหมือนในรูปเลย
ดูดีกว่าในรูปหรือเปล่า <laughs> ไม่มาเลยโอ้ยแรงมาก
ครั้งต่อไปไม่มาแล้ว ไม่ได้นะฮะมาก่อนฮะมาก่อน
เออแล้วถ้าเขาตอบแบบนี้นุ่นนิวตอบเป็นไงกลับไป
ดูดีกว่าในรูปใช่ไหมครับไม่เหมือนเนี่ย <laughs> ตอบแบบนี้แต่ไม่กล้าถามครับไม่ถามดีกว่า
เออ
<laughs> ยังเห็นดีแอคเลยอะ
โอ้ย
ก็ก็คือแบบช่วงนี้พวกเราก็จะมีแบบงานอะไรให้เห็นกันตลอดเยอะ
ทุกเรียกว่าทุกวัน
ใช่
ทุกวันเลยเนาะ
มีงานทุกวัน
อืม
เรื่อยๆครับ
กลัวพี่ๆสื่อเหงาฮะ
นะ
ไม่แต่คู่เราก็แปลกเลยพอจะไปต่างประเทศก็หายไปเป็นเดือนพอ
ส่วน
เออใช่ใช่จริงๆเดี๋ยว
จะกลับมาก็คือ ถี่ยิบ
อ๋อ
มี
เลยนะ
<laughs> จริงๆเดี๋ยวเดือนหน้าหรือเดือนถัดไปมีแบบไปแฟนมีตต่างประเทศเยอะเหมือนกันนะครับผมใช่
อืม
อืม
เตรียมตัวยังไงบ้างก็คืออีกสองเดือนก็คือซี-นุนิวก็จะคือ ไม่ค่อยได้อยู่ในกรุงเทพแล้ว
อ๋อตั้งแต่ตั้งแต่เดือนหน้าแล้วครับเดือนหน้าก็เดี๋ยวมีไปที่เอ่อเกาหลีก็เพิ่งประกาศไปครับแล้วก็เดี๋ยวมีไปที่ฟิลิปปินส์ด้วยครับก็
ใช่
ไปหาเอ่อครั้งนี้ก็เป็นการไปฟิลิปปินส์ครั้งแรกเลยก็ไปหาแฟนๆที่นู่นครับ
อืมมันเริ่มชินกันกับการที่ไปแฟนมีตต่างประเทศ
จริงๆรู้สึกว่าชอบนะครับเหมือนเราได้เอ่อเปลี่ยนบรรยากาศการทำงานด้วยแล้วก็ไปหาแฟนๆที่แบบเราไม่ค่อยได้เจอพวกเขาบ่อยๆครับก็เหมือนไปแบบไปแลกเปลี่ยนความสุขกันครับ
ใช่ ไปกิน
จริงๆก็ ไปกินด้วย <laughs> ใช่ครับแต่ถ้าถามว่าชินหรือยังก็ เริ่มเริ่มจะชินกับการบินแล้วนะครับถ้าช่วงแรกๆอาจจะไม่ค่อยไม่ค่อยชินสักเท่าไหร่เพราะว่าไม่ได้ไปบ่อยขนาดนั้นครับแต่ช่วงหลังมานี้ก็รู้สึกว่าไปถี่ขึ้นเรื่อยๆเลย แต่ยังชอบอยู่ครับ
เวลา เวลาเราจะไปต่างประเทศอะนอกจากแบบเตรียมโชว์ไปเนาะน่าจะต้องทำการบ้านเรื่องแบบว่ามีอาหารอะไรน่ากินอะไรอย่างงี้ด้วยหรือเปล่าคะ เห็นพี่ซีพูดทุกครั้งอะไรอย่างงี้เผื่อเตรียมแบบพาน้องไป
อ๋อ
โอ้ยอันนั้นต้องแน่นอนเลยฮะก็จริงๆ บางประเทศก็ไปหลายครั้งครับผมก็คิดเอ๊ะมีอะไรใหม่ๆน่ากินบ้างอะไรเงี้ย
อืม
ก็ต้องให้แบบว่าทางกูรูของทีมงานเราแบบช่วยหาอะไรเงี้ยครับผม
อ่าแสดงว่าทำการบ้าน
อยากลองกินอะไรใหม่ๆแต่หนูกินทุกอย่าง
ใช่หนูกินได้ทุกอย่างอยู่แล้วครับ
กินทุกอย่างอะไรที่แบบเฮียกินไม่ได้แบบ มันอะไรกินได้ไงอะไร
เลี้ยงง่าย
ก็คือก็คือเป็นคนทดลองทุกอย่างเหมือนเปิดพิสดารแบบว่า
อะไรมาก็หยิบกินหมดเลย
เออพิสดารเลยแหละครับ
ไม่ถึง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 ว่าเอออันนี้อันนี้คนอื่นรู้สึกว่ามันคืออะไรแต่นุ้นนี่บอกเดี๋ยวเป็น
เปิดพิสดาร
เดี๋ยวรอให้
ตัวแทนกลุ่มให้
ลองครับอะไรที่แบบไม่เคยลองก็จะลองอย่างตอน
ใช่
มีอ่ามีอะไรบ้าง
ตอนที่ไปเซี่ยงไฮ้ครั้งล่าสุดก็ ลองกินที่เป็นซุปและเป็นปลิง
อื
ใช่ไม่เคยกินเลยไม่เคยทาน
ม
เหมือนยาเหมือนยาเนาะมันเป็นเหมือนสเหมือนยา
เลยครับแต่ว่า อืมแต่วันนั้นก็ลองทานดูครับ
อืมก็คือกินคนเดียวทั้งโต๊ะคนอื่น
คนอื่นไม่ทานเลยครับผมลองกิน
สมมติถ้า สมมติถ้ามีสิบอย่างหนูก็กินสิบอย่างถ้ามียี่สิบอย่างหนูก็จะกินยี่สิบอย่าง
ใช่ลองไว้ก่อนครับ
ใช่หนูจะลองทุกอย่างที่แบบว่าอยากรู้ว่ารสชาติเป็นยังไงอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็จะกินจบคนสุดท้ายตลอด
ถุงทุกมื้อ
แล้วหนูก็จะบอกว่าเกรงใจทุกคนจังเลยที่มา
ทุกคนก็นั่งรอกันแบบ
นั่งรอทุกคนก็จะนั่งเมาส์กันอะไรเงี้ย
ทุกมื้อผมก็อยู่
หนูก็จะแบบ
แต่ก็คือกินอยู่กินเสร็จแล้วถึงเกรงใจ
แต่ก็กินนะครับ
ใช่แล้วแต่ก็แต่ก็กินอยู่
กินเสร็จแล้วรู้สึกว่าเออ
แต่ก็ยังกินไปเรื่อยๆครับจนกว่าจะอิ่ม
เออ ก็สั่งมาแล้วว่าเนอะ ก็ต้องกินให้หมด
<laughs> เสียดายด้วยครับอยากกินให้หมด
ไม่ถ้าอยากกินก็กินไป
เออแต่เราไม่อ้วนเลยเนอะ
ก็
หนูยังเด็กแหละอันเนี้ยอิจฉา
เวลากลับมา เอ้า
พี่ซีพูด
ทำไมเล่นตัวเองเวลา
พี่ซี พี่ซีตัดพอ
มันคือเรื่องจริงครับพี่ตั้งแต่ยิ้มแปดมาก็นั่นแหละ
หยุดตรงนั้นไม่เลย
เออเหมือนแบบว่ามันย่อยยากพอรู้สึกว่ากินทีไรท้องอืด
เออ
ใช่แล้วก็โชว์พุงป่องหนูไปทีนี่พุงเฮีย
อืม
เออแต่รูปที่พี่ซีลงทุกคนก็รู้สึกว่าแน่นอน
ผมเก่งพี่จริง
เออ
มีเหรอคะน้องซีมีเหรอคะ
อะไรนะครับ
เกรงบ้าง
มีพุงเหรอ
เฮียมีไหมเฮียมีพุงเหรอ
ก็ ถ้าเบ่งก็
ก็เป็น
<laughs> ก็จะมีครับ
พี่ไม่ค่อยอยากเชื่อเลยอ่ะหนู
อืม จริงๆพี่ซีพี่ซีกดพี่ซีกดพี่ซีกดดันไหมกับการที่แบบว่าหลายคนคาดหวังว่าพี่ซีก็จะต้องเป็นซีพฤกษ์ที่เคยเห็นมา
ไม่หนูอยู่ตรงนั้นไง
กับภาพลักษณ์ที่เคยเป็นมา
เดี๋ยวมันจะกลับมาครับผมถามว่ากดดันไหม
อืม
ไม่ขนาดนั้นเพราะว่ามันเป็นช่วงที่แบบว่าเออเราอยากกินอย่างเงี้ยเออจอยๆคือแบบถ้าเราไม่กินมันก็แบบไม่มีแรงอะไรเงี้ยครับผม
จอยๆไป เออ
อยู่หรือหรือช่วงไหนที่อยากรู้สึกฟิตหรือว่าอยากแบบว่าต้องใช้หุ่นอะไรเงี้ยก็อยากฟิตหรือมีเวลาก็อยากฟิตอยู่แล้วครับผม
อ่าเมื่อกี้บอกที่มันจะกลับมามันจะกลับมาเพราะอะไรมีงานหรือว่ามี
กลับมาเพราะว่า มีเวลาครับ <laughs> มีเวลาเล่น
เออ
<laughs> ใช่งานด้วยงานด้วยงานด้วยครับผม
เออแล้วอย่างนี้นิวถึงเวลาที่ต้องมีบ้างหรือยังหรือว่าปล่อยจอยไปก่อน
อืม
มีแฟนคลับทำรูปหนูเป็นซิกแพคอะก็ไม่ชินนะ
โอ้ย
แล้วหนูเปิดมาให้ดูแบบหนู
เคยเห็นอยู่นะครับเป็นแบบ
ถ้าหนูมีซิกแพคจะเป็นแบบนี้เหรอเนี่ยเนี่ยเฮียดู
อืมเป็นหน้าเป็นหน้าหนูแล้วก็เห็นเป็นเป็นแบบตัดต่อหนูเป็นแบบมีซิกแพคโอ้โหไม่ชิน
แล้วแบบคิดในใจ หน้า เออ ไม่ชินเลย
<laughs> ไม่ชินเลยอะแต่ว่าแต่ว่า
นี่เลยก็บอกเออดูดีแต่เลยบอกไปว่าขอมีแค่นิดนึงอันนั้นมันชัดเกินไป
ดูดีอยู่นะครับ อยากอยากมีบ้างนะ เออแต่ถ้าชัดไปอาจจะไม่อาจจะไม่ค่อยเข้ากับหนูเท่าไหร่
ใช่
เออจริงๆนุ้นมีภาพนั้นคิดในหัวปะพอสิพอเขาทำรูปมาให้แล้วเราจะมีภาพนั้นในหัวปะ
มีอยู่ครับ แต่ว่าทำไม่ได้ครับ <laughs> แต่แต่อยากแต่อยากอยากพยายามเหมือนกันครับใช่เดี๋ยวอีกถ้าเกิดว่าช่วงนี้ก็ทำงานเรื่อยๆใช่ไหมครับถ้าเกิดว่ามีเวลามากขึ้นก็จะไปออกเหมือนกันครับอยากวิ่งแล้วไม่ได้วิ่งนานมากเลย
นี่ทำไม่ได้
อ่ะพี่ซีก็ถามเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
ครับ
กับเรื่องที่เอารูปเราไปอยู่ในซีรีส์เรื่องหนึ่งจนหลายคนก็รู้สึกว่าเกิดดราม่ากันว่ามันไม่เหมาะสมตรงนี้เห็นว่าเราไปคอมเมนต์พี่ออฟด้วยตรงนี้เรารู้สึกยังไงบ้างที่แบบที่เป็นรูปเราคู่กัน
อืม จริงๆก็ไม่ได้คิดมากขนาดนั้นครับเพราะว่าคิดว่าจะเป็นเอ่อเรื่องที่สื่อสารกันอ่าฝั่งเรากับฝั่งนู้นไม่เอ่อสื่อสารกันไม่ได้แบบไม่ใช่ครับไม่ค่อย
ละเอียด
ใช่ไม่ละเอียด
ละเอียด ไม่ไม่ครบถ้วนดีกว่าครับใช่แต่ว่าทางทางฝ่ายนู้นก็มีทักมาเอ่อขอโทษผมเหมือนกันครับที่แบบว่า สื่อสารไม่ครบถ้วนแล้วก็ทำให้เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นแต่จริงๆผมก็ไม่ได้คิดมากอะไรครับใช่ไม่ได้คิดมากเท่านั้นไม่ได้คิดมากอะไรขนาดนั้น
ใช่เพราะว่าทางทีมของเขาเราก็รู้จักกันอยู่แล้วครับผมก็ตอนนี้ก็คุยกันจบแล้วโอเคแล้วครับผม
อืม
อืมอย่างหลายคนมองว่ายืมรูปเราไปแต่นึกว่าเอาไปทำอย่างอื่นแต่อยู่ดีก็คือด้วย dialogue บทมันค่อนข้างที่จะชี้นำตรงเนี้ยหลายคนก็รู้สึกว่าแฟนๆก็เป็นห่วงเรามากเรารู้สึกไงบ้างกลัวกระทบจิตใจเรา
โอ้ยอันนี้ต้องแบบขอบคุณแฟนๆมากที่แบบเป็นห่วงพวกเราครับผมใช่ครับผมก็
อืม
น่ารักเป็นแบบเป็นห่วงแบบความรู้สึกกระทบจิตใจเราอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้เราโอเคทั้งสองโอเคครับผมก็คุยเคลียร์กันแบบเรียบร้อยแล้วครับผม
อืมอย่างนุ้นนิวนี่คือเขาทักมาส่วนตัวหรือว่ายังไง
ใช่
อ๋อใช่ครับทำมาส่วนส่วนตัวเพราะว่าผมรู้จัก รู้จักกับพี่ฝ่ายนู้นอยู่แล้วครับรู้จักกันตั้งแต่เอ่อก่อนที่จะมาอยู่ดูมันดิด้วยครับใช่ก็สนิทกันอยู่แล้วเลยแบบไม่ได้รู้สึกว่าคิดมากอะไรขนาดนั้นครับเพราะว่าพี่เขาก็รู้ว่าฝ่ายรู้ว่าเขาไม่ได้มีเจตนาไม่ดีหรอกครับแค่เป็นการสื่อสารกันไม่ครบถ้วนเฉยๆครับ
อืม อืมหลังจากนี้ได้คุยกับพี่ออฟไหมว่าถ้าคนอื่นจะยืมรูปเราสองคนไปประกอบนู่นนี่นั่นหรืออะไรเงี้ยมันจะต้องมีมาตรการอะไรยังไงบ้าง
อืมจริงๆก็คุยกันให้แบบว่าละเอียดแหละเนาะเป็นแบบกิจจลักษณะคุยกับพี่ออฟอยู่เหมือนกันครับผม
อืม
อืมเราเครียดไหม
เครียดไหมล่ะครับไม่เครียดครับ
ไม่เครียดไม่เครียด
ใช่ไม่เครียดครับจริงๆรู้สึกว่าการที่เอ่มมีซีรีส์พูดถึงพูดถึงพวกเราจริงๆก็ น่าจะเป็นเป็นเรื่องเป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับใช่
อืม
ใช่ครับแต่ว่าหลังจากนี้ก็น่าจะต้อง
ไม่มีแล้ว
<laughs> ไม่ใช่
<laughs>
นะ ต้องแบบคุยกันให้ให้เอ่อ
ชัดเจนว่าเป็นไง
ใช่ครับชัดเจนหรือว่าเคลียร์กว่านี้ครับ
ใช่ชัดเจน อืม
อืมอยากจะบอกฝากแฟนคลับยังไงบ้างเพราะหลายคนรู้สึกว่าเขาอยากจะออกมาปกป้องเรามากเลยเพราะว่าการทำอย่างนี้มันรู้สึกว่า ทำให้ด้อมเขาหรือทำให้เมนเขาแบบว่าเสื่อมเสียอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืมก็อยากจะขอบคุณทุกคนแหละครับที่เป็นห่วงเป็นห่วงหนูกับเฮียครับใช่แต่ว่าตอนนี้หนูกับเฮียโอเคแล้วครับ
ใช่ครับผม
ทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงนะ
อืมพี่ออฟโอเคแล้วเนอะ
โอ้พี่ออฟเป็นจะเป็นเขาเรียกว่าด่าหน้าของทุกคนจริงๆก็อยากให้เป็น
ใช่
ห่วงความรู้สึกคนเบื้องหลังเนาะ
เออเออเออ
ใช่เพราะว่าแต่ละอย่าง มันก็คงมีเล็กๆไม่เสร็จหาพี่ออฟหลายหลายอย่างก็ฝากห่วงความรู้สึกพี่ออฟด้วยครับผมก็ ไม่อยากให้แบบว่าไปตัดสินใจเลยว่าเออมันเป็นอย่างนี้นะมันเป็นอย่างนู้นอย่างนี้นะใช่แต่เชื่อว่าทั้งสองฝ่ายไม่ได้มีแบบเจตนาที่ไม่ดีต่อกันเขาไม่ได้มีเจตนาที่ไม่ดีต่อกันเลย
ก็คือเมนได้แต่เบาๆหน่อย
<laughs> ไม่ได้แต่เบาๆหน่อยน่ารัก
<laughs> โอเคครับขอบคุณครับ
อ่า